สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพรฝ่ายขาย V88 นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวนะคะ พร้อมตู้ทึบแบบนี้นะคะ แวะเข้ามาหาแพรวได้เลยนะคะ หรือว่าโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 096 259 9945 นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo นะคะ เครื่อง 3,000 cc นะคะ ตัวนี้รถปี 2012 นะคะ เป็นสีเทานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องการใช้รถในการขนส่งหรือว่ารถเข้าร่วมขนส่งต่างๆนะคะ ลองแวะเข้ามาดูที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงกันก่อนได้นะคะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะ จนถึง 17:30 น.นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ความเป็นตู้มาตรฐานเลยนะคะ เป็นสีบรอนเทานะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เน้นบรรทุกหนักนะคะ เครื่อง 3,000 คันนี้นะคะ จบในคันเดียวแน่นอนนะคะสำหรับเงินดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 นะคะ หรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ที่ 39PIAW นะคะ คันนี้นะคะ ความสูงของตู้นะคะ จะอยู่ที่ 2 เมตร 10 นะคะ เป็นความสูงมาตรฐานเลยนะคะ ที่รถขนส่งทั่วไปเขาใช้ร่วมกันนะคะ คันนี้ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามีเพื่อนญาติพี่น้องนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ทาง V88 ของเรานะคะ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจนะคะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าเพียงลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะ มีคนสนใจตรงนี้นะคะ ทาง V88 ของเรานะคะ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทเลยนะคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ มีงบจำกัดนะคะ อยู่ในปานกลางนะคะ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสวยมากๆนะคะ นี่ภายในจะเป็นสีดำเทานะคะ กระจกแปลงเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 100,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับรถปี 2012 นะคะ สามารถฟังเพลงฟังวิทยุได้ปกติเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังธรรมดานะคะ สามารถทำความสะอาดดูแลง่ายนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาแพรวได้เลยนะคะ 99945 นะคะ จองกันตอนนี้จองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ รับส่วนลดทันที 10,000 บาทนะคะสำหรับราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจโทรหาแพลวได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาหรือว่าไปที่อื่นมาแล้วไม่จบนะคะ แวะเข้ามาหา V88SK กันได้เลยนะคะ เราพร้อมให้คำปรึกษาและยินดีให้บริการแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแพลวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ของแพลวด้วยนะคะ อยากดูรีวิวคันไหน หรือว่าต้องการรูปเพิ่มเติมก็ทักแชทกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ